มานั่งผิงไฟอีหยังอยู่นี่บอกให้ไปหาอาบน้ำอาบไหน
โอ้ยกับมันหนาวเนาะยาย
นี่มันสองเดือนแล้วนะยามบ่ได้อาบน้ำนะ
กับไผสิเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำขันเดียวเนาะ
เฮ้ย ถอห้องเสร็จจังได้ดีลานเขาอาบน้ำสองเดือนเลยได้ยะ
บ่ยากบ่ยากนำข่อยมา ข้าแต่เจ้าพ่อบักนาวคอยหลานพวกข้าอาบน้ำเด้อเด้อ
ได้เลย
เอาเนี่ยไปอาบน้ำซะ
ป๊าดนี่มันวิ่งไวสบู่บักนาว มีสารสกัดหลักจากมะนาว มี เอ เอช เอ จากธรรมชาติ ซอยผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วอย่างอ่อนโยนเฮ็ดให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ซอยลดจุดด่างดำผิวเนียนใส และมีส่วนผสมของสมุนไพรไทย ขมิ้นธนาคาน้ำนมเฮ็ดให้ผิวชุ่มชื้นบ่แห้งเสีย
ป๊าดเจ้าพ่อบักนาวศักดิ์สิทธิ์ดีเนาะ
เห็นบ่ข่อยบอกแล้ว คอยหลานพวกข้าอาบน้ำเด้อเด้อ
ได้เลย